คลิปนี้มารีวิวส่วนแขนและขาให้ดูกันนะครับ ไปที่ส่วนแขนก่อนนะ ส่วนแขนเขาก็สามารถที่จะดึงตรงนี้ออกมาได้แบบนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้ เป็นเสียงเฟืองพลาสติกแบบนี้เลยนะทุกคน เออ แล้วก็มีด้านของ biceps triceps อะไรมาพร้อมเลยนะครับ แถมเขามือเนี่ยให้เป็นมือแบบปล่อยพลังแบบนี้มานะครับ นี่นี่ อย่างนี้เลยมีความเท่นะครับ สองข้างเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะทุกคนนี่ ทีนี้เราก็จะเปิดไฟนะครับ โดยการเอาแม่เหล็กมาเปิดตรงนี้นะครับ นี่แล้วไฟก็จะขึ้นตรงนี้นะทุกคน ลองปิดดูนะครับ ปิด แล้วก็เปิด อ่าก็จะมีไฟตรงนี้ขึ้นเข้ามานะครับ ส่วนฝั่งนี้ของ Dadai ถ่านมันไม่ดีครับ มันก็เลยเปิดไม่ติดนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปดูส่วนของขากันนะครับ ส่วนของขานี่สองข้างจะเหมือนกันเลยนะอ่ะเราดูข้างเดียวนะ ขาเนี่ยก็สามารถที่จะขยับออกไป เออ อะไรอย่างนี้ยกได้ประมาณนี้เลย แล้วก็สามารถที่จะนี่งอลงมาได้แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะเพเยอขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะ เป็นเหมือนไอพ่นอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนี้ให้มาด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยจะเป็นส่วนขาของไอรอนแมนที่ทำออกมาได้ดีเลยทีเดียวเชียวนะครับอาจจะได้เปิดไฟให้ดูครบครบกันเลยนะ ที่ตาด้วยที่หน้าอกด้วยนะครับ นี่เป็นไงล่ะ นี่คือตัวของ Iron Man Mark แปดสิบห้า นะครับ แบบ SD ของค่าย morstorm นะครับ นี่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาใส่ Accessory ให้ดูกันนะครับ จะได้ full set สักทีนะครับ ติดตามไว้นะครับ